หลายคนถามมาว่าวิทยุธรรมะสุขีเนี่ย แตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงนะครับ อ่าวันนี้เราลองมาดูกันไปทีละข้อนะครับ อ่าภาพด้านบนนี่จะเป็นวิทยุธรรมะสุขีรุ่นปุ่มใหญ่นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็คืออันนี้นะ แล้วก็จะมีวิทยุธรรมะสุขีรุ่นพกพาขนาดจะเล็กลงมานะครับ คืออันนี้ นี่นะฮะ นี่รุ่นปุ่มใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับรุ่นปุ่มใหญ่ ถูกใจผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าใช้ง่าย ก็จะมีอุปกรณ์ครบฮะเรื่องอ่าหูฟังหัวชาร์จอะไรต่างๆหนังสือสวดมนต์นะครับ แล้วก็มีฟรีแผ่นทองท้าวเวสสุวรรณด้วยนะฮะ มีกล่องแพ็กเกจเหมือนในภาพเลยนะครับ อ่านี่คือรุ่นปุ่มใหญ่ เราลองมาดูว่าอ่าดีกว่าเจ้าอื่นยังไง ถ้าเกิดว่ากำลังเปรียบเทียบอยู่นะฮะก็ลองดูนะว่าถูกใจเจ้าไหน ของเราจะเป็นรุ่นปุ่มใหญ่ใหม่ล่าสุดนะครับ อืม ใหม่ตรงนี้มันจะแตกต่างยังไง เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ย มันจะเป็นรุ่นที่มีสัญลักษณ์บอกระดับแบตนะ อ่า จะรู้ว่าแบตใกล้หมดแล้วหรือยังนะ ถ้าเกิดรุ่นเก่าจะไม่มีนะครับ บางทีเห็นเป็นรุ่นปุ่มใหญ่เหมือนกัน แต่ว่า เอ่อ รายละเอียดที่แสดงบนหน้าจอเนี่ย หรือการใช้งานก็จะไม่เหมือน แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แบตอึดนานนะครับ เป็นพิเศษนะฮะ สั่งทำพิเศษให้ แบตเนี่ยมันนาน ปกติ แบตตรงนี้นะฮะอาจจะไม่เกิน แปด ชั่วโมงนะ แต่ว่าเนี่ยเราผลิตพิเศษเลยเพื่อให้แบตเนี่ย นานขึ้น อึดขึ้น ถึง สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมงเลยนะฮะ ตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมงเลย นี่ อ่ะ ข้อต่อมา เรารวมธรรมะมากที่สุดนะครับ สามพันสามสิบ บทเลย นี่อันนี้อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ปกติจะมี สองพัน กว่านะ อันนี้อัปเดตเป็น สามพัน กว่าแล้วนะฮะ ก็จะรวมทั้งบทสวดมนต์สำคัญเลยนะครับ ธรรมเทศนา คติธรรม นิทานภาษิตเพลงธรรมะเนี่ย บรรจุไว้ในเครื่องแล้ว ให้พร้อมฟังได้ทันทีนะครับ อันต่อมาอุปกรณ์ครบชุดที่สุดนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์ตรงนี้เป็นอุปกรณ์คุณคุณภาพนะครับ สิ่งที่เราให้ไปเนี่ย อ่า ไม่ใช่ของที่เรา มองว่าราคาถูกแล้วให้ไปนะฮะ เป็นของที่เรา ตั้งใจให้ไปใช้งานได้จริงๆนะฮะ อุปกรณ์ประกอบด้วยวิทยุสารบัญนะครับ ตัวสารบัญก็จะเป็นสารบัญที่บอกลำดับตัวเลขธรรมะนะครับ อ่า ตรงตัวปกก็จะมีการพิมพ์สีแล้วก็ นี่ตัวอย่างนะสารบัญ นี่ แล้วก็จะมีบริการหลังการขายอยู่ข้างหลัง ให้ดูเร็วๆนะ อันนี้สารบัญบอกลำดับตัวเลขการใช้งานนะว่า ธรรมะอะไรอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ มีสายชาร์จ หัวชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ของแท้นะ ตัวหัวชาร์จที่เป็นของโฮโก้ของแท้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ อ่า สามารถอ่านได้เลยว่าปุ่มไหนกดทำอะไรยังไงนะฮะ มีหนังสือสวดมนต์มหามงคลนะครับ หูฟัง อ่า หูฟังพร้อมกล่อง กล่องใส่หูฟัง ตัว เอส ดี card ของแท้รับประกัน เจ็ด ปีนะฮะตัวนี้ แล้วก็เป็นแพ็กเกจสวยงามฮะ ตามภาพที่ให้ดูเมื่อสักครู่ มีใบเสร็จนะ มีใบเสร็จใบกำกับภาษีใบรับประกันนะครับ รับประกันสินค้านาน หนึ่ง ปี อย่างที่บอกว่าข้อต่อมาคือแพ็กเกจสวยทันสมัย เราพยายามออกแบบให้แพ็กเกจตัวนี้สามารถมอบเป็นของขวัญได้ทันที ให้กล่องเขาดูสวยงามดูทันสมัยนะครับ ไม่เป็นเรื่องโบราณนะ ก็สามารถเอาไปมอบให้ญาติผู้ใหญ่ได้เลยนะ ประทับใจแน่นอน ข้อต่อมาคือ มั่นใจได้ครับ เพราะว่า วิทยุธรรมะเนี่ยจดทะเบียนการค้านะครับ จดทะเบียนพาณิชย์เนาะ มี การจดภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย แล้วก็มีบริการหลังการขาย มั่นใจได้เลย ถ้าซื้อของไปแล้วมีปัญหาสามารถติดต่อขอเคลมได้เลย นะครับ มีรับประกันนานหนึ่งปี อ่า ตรงเนี้ยอยากให้ลูกค้า ใส่ใจกับความสำคัญของตรงนี้ด้วยนะ เพราะบางทีเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีร้านที่ หลายๆรูปแบบ แล้วก็อาจจะมีการหลอกลวงกันด้วยนะครับ ตรงนี้ของเราให้สามารถเช็คได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ อันนี้คือสาเหตุทั้งหมดนะครับว่า เอ๊ะ เราบอกว่าวิทยุธรรมะของเราเนี่ยแตกต่างหรือเราเคลมว่าดีกว่าเนี่ยยังไง ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็คนที่ซื้อไปณช่วงตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ เราจะแถมตัวคูปองส่วนลด สี่สิบ บาทสำหรับเครื่องต่อไปให้ด้วยนะ อ่า ถ้าซื้อตอนนี้ก็จะได้ รับคูปองตัวนี้ไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่สนใจวิทยุธรรมะสุขีนะครับ ก็ สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางต่างๆได้เลย หรือว่า capture หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีทั้ง ไลน์ Facebook เบอร์โทรนะครับ ตรงนี้ โปรโมชั่นนี้จำกัดจำนวน หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์นะครับ ราคานี้รวมค่าส่งแล้ว จ่ายปลายทางเรียบร้อยนะ สามารถจ่ายปลายทางกับผู้ส่งได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม นะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ